สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับนี่ส่งงานนะครับกับ Honda City นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ Daylight Audi Style กวาดซ้ายขวานะครับ อ่าแล้วค่อยๆเติมแสงนะครับ ตัวนี้เป็น Audi Style Run Flash นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมาเป็นวงแหวน BM Style นะครับ จากของเดิมจะไม่มีนะครับ ตามครับ เลี้ยวครับ Daylight เป็นเชิญ running นะครับ คันนี้ของเดิมนะครับ จากเป็นฮาโลเจนธรรมดานะครับ ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดนะครับ ติดตั้งนะครับ เป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับ พร้อมด้วย Daylight Audi Style Run Flash นะครับ วงแหวน BM Style นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทางร้านเรานะครับ ติดตั้งไปเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ อันนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวเส้นคัทออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ติดตั้งไปแล้วนะครับ ทางร้านนะครับ มีอุโมงค์ตั้งไฟนะครับ อ่าแบบมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ